สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกอาการของโรคลัมปีสกินนะครับผม ที่ลูกวัวของเราเป็นนะครับผมอาการเริ่มแรกเป็นแบบใดนะครับ และก็วิธีการกรอกยางัวแบบง่ายๆนะครับผม เพราะว่าโรคลัมปีสกินนี่นะครับผมมันเป็นโรคติดต่อที่รวดเร็วนะครับผมต้องรักษาให้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนมากนะครับลูกวัวที่มีอายุตั้งแต่สี่เดือนลงมานะครับจะไปจะมีการตายหลายนะครับผม ก่อนเราจะไปเบิ่งอาการของโรคลัมปีสกินที่ลูกวัวเรากำลังจะเป็นนะครับผมและการกรอกยางัวแบบง่ายๆนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งพร้อมกันครับผม สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะ บอกเรื่องโรคลัมปีสกินนะครับผมอาการเริ่มจะเป็นนะครับผม ก็เจอกับตัวเจ้าของเองนะครับ ครับเจ้าตัวน้อยผมนี่นะครับผม เมื่อวานยังดีอยู่ครับ มามื้อนี้ก็ตุ่มเริ่มขึ้นครับผมมีอาการซึมนะครับ ที่จริงก็บอกหมอมันมาฉีดให้ตั้งแต่ เขาได้ยี่สิบมื้อแล้วครับผมอายุเขาเลยก็ได้ประมาณ จะเดือนหนึ่งครับ ยังไม่ถึงเดือนครับเขาเกิดวันที่สิบหกนะครับมื้อนี้ก็วันที่ เขาเกิดวันที่สิบแปดมื้อนี้วันที่สิบหกครับผม ก็ พอได้ฉีดครับผม หมอเพิ่นว่ามันยังน้อยอยู่ว่าท่านฉีดบ่ได้ว่าท่าน ก็ปล่อยมาครับฮอดมื้อนี้ก็ประมาณยี่สิบแปดมื้อ อาการก็เริ่มเป็นนะครับแต่ว่าแม่เขานี่เป็นอยู่แล้วนะครับคือจะเกิดจาก การกินนมแม่เขาหรือบ่นะครับผม ตั้งแต่ผมลงคลิปแม่เขานะครับเขาก็ยังขั้นได้เป็นนะครับผม ที่คลิปที่รักษาแม่เขานะครับ นี่ครับผมตุ่มเริ่มขึ้นนะครับ เป็นตอนเช้ามื้อนี้นะครับผม แล้วก็ตรงข้างหลังก็มีนิดนึงครับ มีปัญหาการป้อนยานะครับ ป้อนยาให้งัวกินกรอกยาแบบใดงัวเขาจังจะจะกรอกได้นะครับผม โดยเฉพาะลูกงัวแล้วนะครับจะเป็นการกรอกยากนะครับผม งัวใหญ่ บางตัวก็กรอกยายากเหมือนกันนะครับผมบางตัวเขาจะ ย่านเข็มฉีดยาย่านหมอนะครับผมเจ้าของบางคนก็ สงสาร เหลือตนนะครับเหลือตนงัวเจ้าของครับจำเป็นก็ต้องหลีกเลี่ยงการฉีด ก็ เพิ่นก็จะกรอกยานะครับกลับมาเบิ่งการ กรอกยาฉบับของผมนะครับผม นี่ครับตัวนี้ โควิดชื่อโควิดนะครับ ส่วนยาผมก็จะเตรียมมาไว้แล้วนะครับผม ตอนเช้าผมไปแล้วผมก็กรอกให้เทื่อนึงแล้วนะครับ ผมก็จะกรอกให้อีกอีกเทื่อนึงนะลูกนะ อืมพอพอรักษาอยู่ละพอรักษาอยู่ อืม พอรักษาอยู่ ลามา ลามาพอรักษาอยู่ลูกมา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 แล้วพอจะให้กินยามาลูกมา มาลูกมาโอ้โควิดละโอ้ เก่งครับเก่งครับเก่งครับ เก่งจังเลยครับ ครับผมก็เป็นนั้นแล้วนะครับ วิธีการกรอกยางัวนะครับผม เอาก็เบิ่งอาการต่อไปครับว่า เขาจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเป็นนะครับ ไปลูกไปกินยาเรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ยังคันได้เป็นอยู่ครับโกโก้มาลูกมา โกโก้ โกโก้มาลูกมา ขนาดรักษานะครับผมขนาดป้องกันนะครับพวกยุงพวกอย่างนี้ผม จะทายา จะทายาจะฉีดยาพ่นยาตลอดนะครับ ถึงขนาดนั้นก็ยังเป็นอยู่ครับผมขนาดป้องกันผมก็ว่ามันอย่างดีที่สุดแล้วครับผม แต่ปันนั้นก็ยังพลาดอยู่ครับผม เหลือตัวนี้ครับ จะ เป็นมือใด แต่ว่าเขาพยายามป้องกัน ให้ดีที่สุดนะครับผม นี่ครับสำหรับเกษตรกรผู้ใดที่เป็นนะครับก็ มี ยุกมียายังก็ หามารักษาไปตามอาการของเขาก่อนนะครับผม วัคซีนตัวนี้ก็ยังขั้นได้ มีเลยท่านมีแล้วมีแล้วก็ยังขั้นได้ทั่วถึงอยู่นะครับนะ เราต้องมารักษาเองครับ เพราะว่าโรคนี้มันเป็นเร็วนะครับผม ภายใน ข้ามคืนภายในชั่วโมงนะครับผมนะตอนเช้าๆนี่ยังดีอยู่ครับผมตกมาบ่ายแก่ๆนี่ ตกมา อ่าตอนสายๆนี่ก็เริ่มเป็นเลยครับผมแต่ว่าโรคนี้มันเป็นเร็วครับ ส่วนมาก งัวที่ตาย อายุเขาจะประมาณสี่เดือนลงมานะครับผมจะมีแต่ลูกงัวทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ เป็นห่วงครับเป็นห่วง ก็ แล้วแต่บุญกรรมแน่แหละครับผมอีกอย่างเขาก็รักษาเพิ่น ให้ดีที่สุดนะครับเต็มที่สุดความสามารถของที่รักษาได้นะครับ ตอนนั้น เศร้าก็ได้เห็นอาการแบบนี้ก็ เขาไปซื้อยามาให้เลยนะครับผม ตัวยาที่ใส่กรอกนะครับ ผมก็ใส่ก็เป็นยา ฆ่าเชื้อ ผสมกับยา ลดไข้นะครับ ให้กรอกให้เขาสักวันนะครับผมผมมากรอกพยายามกรอกเช้ากรอกแลงนะครับยังเบิ่งอาการต่อไปครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับผมขอให้ผ่าน พ้นไปด้วยดีครับ โรคลัมปีสกินให้หายไปจาก งัวของเขานะครับ ขอให้มีวัคซีนมารักษาเร็วๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้นะครับ เพื่อจะมี ข่าวสารดีๆลูกยาดีมารักษาชาวเกษตรกรเลี้ยงงัวของเขาครับผม สวัสดีครับ